สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีมังกรในเดือนกันยายนครับ
ดูดวงความรัก
เอาละครับเรามาดูกันว่าความรักคนโสดนะเป็นอย่างไรบ้างดูซิอดีตเป็นอย่างไรปั๊บอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของพระเกตนะหมายถึงความที่เราจะเกิดความคาดหวังเกิดความคิดเกิดการอะไรต่างๆในเรื่องของความรักมีความคิดวิเคราะห์การทำสิ่งนั้นการทำสิ่งนี้จะดีหรือไม่ความรักจะเป็นยังไงความรักมันจะทำยังไงให้มันเฟื่องฟูหรือดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะเราจะจัดการเราจะปรับเปลี่ยนในเรื่องความรักให้มันดีขึ้นแบบไหนอย่างไรมันเป็นการที่เราค่อนข้างมีความคาดหวังในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะนะปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ยังหลอกตัวเองในเรื่องของความสุขในเรื่องของการที่เฮ้ยเราคิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าจะอนาคตจะเป็นอย่างนี้มันมันเป็นสิ่งที่เรายังคิดไปเองฟุ้งซ่านไปเองอยู่นะมันทำให้มันตอกในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจตัวเองค่อนข้างเยอะช่วงนี้มันมีเรื่องของความคิดเข้ามาแบบรบกวนเราเยอะเหมือนกันนะอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเมื่อมีคนเข้ามาทำให้ความคิดเรานั้นมันค่อยๆดียิ่งขึ้นไปเองดังนั้นในช่วงนี้ถ้าหากมันคิดมากเกินไปเราต้องอ่าเผาๆลงบ้างมันจะได้ไม่มีความทุกข์หรือมีความคาดหวังจนเกินไปและรออนาคตที่ดีในเรื่องของความรักของตัวเราจะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าคนโสดสนิทเป็นอย่างไร สำหรับโสดสนิทไพ่ขึ้นในเรื่องของการมั่นอกมั่นใจในความเป็นตัวเราเยอะๆในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความเป็นตัวเราว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเราจะเป็นแบบนี้สิ่งที่เป็นความรักเรามีความคาดหวังนะต้องมีความมั่นใจตัวเองเยอะๆมันเหมือนมันฟังคำพูดคนนั้นฟังคำพูดคนนี้และสิ่งที่เราจะต้องกระทำมันคือการจัดการแก้ไขในความเป็นตัวเราอะไรที่รู้ว่าเราควรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงเสียเพื่อจะให้ความรักมันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะดูสิว่าทำยังไงได้บ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปิดใจแล้วก็การจัดการเปลี่ยนแปลงนะลุคเสื้อผ้าหน้าผมความรู้สึกตัวเองเมื่อถึงเวลาคนที่จะเข้ามาก็จะมาเองดังนั้นเป็นการเตรียมตัวตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรักให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคตนะครับอันนะดูซิว่า ไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาทางออกในเรื่องของความรู้สึกในปัจจุบันของตัวเรามากกว่านะไม่ว่าจะเป็นคำพูดไพ่ขึ้นเป็นคำพูดหมายถึงคำพูดคำจาของคนที่กระทบหาตัวเราเป็นคำดูถูกดูแคลนเป็นคำพูดเป็นคำหยอกล้อเป็นอะไรก็ตามอย่าเก็บมาคิดอย่าเก็บมาฝังใจนะปล่อยผ่านไปเราตัวเองเรานี่แหละที่เรารู้ว่าตัวเราเองเป็นอย่างไรนะไม่ต้องไปฟังคำใครและไม่ต้องเก็บมาฝังลึกในจิตใจของตัวเรามันจะกลับกลายเป็นความเศร้าหมองทางจิตใจของตัวเรานั่นเองนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนโสดสนิทในห่วงช่วงนี้นะเกิดราศีมังกรนะความรักคนโสดสนิทเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการในเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและความรักที่ดีจะมีมาเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของอ่าคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างปั๊บ สำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันยังปิดกั้นตัวเองในหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่ามีความคิดแบบนั้นมีความคิดแบบนู้นมันเข้ามาในหัวสมองมันเข้ามาในจิตใจมันให้เข้ามาในความรู้สึกตัวเราทำให้เราปิดกั้นตัวเองในห่วงช่วงนี้นะในเรื่องของความรักเก่าในเรื่องของความรักใหม่มันเหมือนต้องปิดกำแพงกั้นตัวเองไปก่อนนะคือ ฟื้นกำลังใจนะฟื้นพลังจิตตัวเองเยอะๆมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านหรือคิดมากจนเกินไปเพราะไพ่ขึ้นว่าให้หาอะไรทำเมื่ออยู่กับบ้านหรือทำอะไรก็ตามทำงานหรืออะไรก็ตามหางานพิเศษหรือว่าหากิจวัตรประจำวันของเราหรือว่าหางานอดิเรกของเราให้เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขก็จะทำให้ค่อยๆดียิ่งขึ้นไปเองนะครับอนุซิว่าจัดการอย่างไรและจะผ่านได้ไหมปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่เราอยู่ในตัวของเราและค่อยๆผ่านพ้นเวลาไปช่วงระยะหนึ่งเนี่ยพอไพ่ขึ้นอนาคตเนี่ยมันจะเปิดโอกาสในเรื่องความรักเปิดโอกาสในเรื่องของใจมีสติมากขึ้นแล้วก็สามารถจัดการแก้ไขปัญหาไปได้ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับอนุซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านแล้วก็ การที่เราได้อยู่กับตัวเองเมื่ออยู่ตัวเองเนี่ยมันเหมือนได้ตกผลึกตัวเองเมื่อเราใช้สติมากพอเนี่ยเราจะเห็นถึงความเป็นจริงว่าเออความรักที่ผ่านมามันเออเป็นไปได้ไหมหรือเป็นยังไงแบบไหนแล้วเราควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงให้ ตัวเราเนี่ยมีความสุขเพิ่มขึ้นมีความรักมีความรักใหม่ไหมหรือว่าคนเดิมก็ยังดีอยู่แล้วมันเป็นการที่เราตั้งสติได้นะแต่ตอนปัจจุบันตอนนี้ ตั้งจิตตั้งใจเพิ่มพลังใจตัวเองก่อนและมีสติเพิ่มขึ้นก็จะดีกว่านะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องฟื้นพลังใจเยอะๆเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่สำหรับ คนที่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนดูซิเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะไพ่ขึ้นเป็นการตกหลุมรักหมายถึงว่าเออความรักที่มันเริ่มที่จะมีความชัดเจนเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์แปลว่าเขาเริ่มหันมาสนใจเราเยอะขึ้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องตกผลึกดีๆคิดดีก็แล้วกันในเรื่องของความรักในช่วงนี้เพราะว่าการที่เข้ามามันทำให้บางทีเราหลงคิดไปไกลนะหรือว่ามันมี ในเรื่องของนิสัยบางอย่างของเขาที่ทำให้ตัวเราต้องปรับตามความเข้าใจและอยู่ตามหลักตามความเป็นจริงเพื่อจะไม่ให้หลงระเริงในความรู้สึกที่เขามีมาให้กับตัวเราแต่แต่ว่ามันต้องหาความชัดเจนในความสัมพันธ์นะต้องโฟกัสให้เป็นก็แล้วกันนะครับอันดูซิว่าจัดการยังไงไพ่ขึ้นเป็นอ่า The Lover นะไพ่ขึ้นเป็นกามเทพความรักหมายถึงว่าคือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องอ่าอย่าใช้แต่หัวใจอย่างเดียวต้องใช้หลักเหตุผลด้วยแล้วก็ต้องมีการพูดคุยด้วยเหตุผลในส่วนที่มันเป็นความเป็นจริงในเรื่องของความรักจะได้ไม่มีอะไรที่มันกระทบจิตใจของตัวเราเนี่ยจนเกินไปนะพอมันเป็นผลกระทบทางจิตใจของตัวเราเกินไปเนี่ยมันให้ความรักมันแย่กว่าเดิมนะเพราะว่ามันเหมือนเข้ามามาแล้วก็ไปมามาแล้วก็ไปจิตใจเราก็ว่าไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยในส่วนที่เขาหายไปนั่นเองอ่ะดูซิว่า ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการเผลอเรอเผลอเรอทางจิตใจของตัวเราที่เออพอเขามาเราก็รู้สึกมีความสุขเหมือนว่าคนคนนี้แหละเหมือนเสมือนคบกันแล้วแต่จริงความเป็นไปที่มันยังไม่แน่ไม่นอนมันยังคงหลงเหลืออยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเร่งนะเราก็หาความเป็นจริงหาสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็ทำไมถึงยังไม่ชัดเจนเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคน เกิดราศีมังกรเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงแม้ว่ามันกำลังมาดีแต่ตอนปัจจุบันตอนนี้มันยังดีไม่ค่อยเท่าที่ควรที่เราควรจะเป็นนั่นเองนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ เรามาต่อกันที่สำหรับคนมีคู่กันบ้างดูสิว่าคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรเจ้าชะตาเป็นอย่างไรปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นพระขันนะพระขันธกุมารแล้วก็พระราหูในช่วงนี้มันเหมือนเราเรามีเรื่องทำหลายอย่างนะพระขันธกุมารไปถึงแบบคนที่เก่งด้านการรบแสดงว่าในช่วงนี้เราเจอเรื่องราวในชีวิตค่อนข้างเยอะในเรื่องความรักมันเลยเกิดอารมณ์นะอารมณ์ร้อนนะปากไวไปหน่อยหรือว่าบางทีเรา ใช้อารมณ์กับคู่ของเราเราค่อนข้างเยอะไพ่ขึ้นเป็นราหูคือเรื่องของอารมณ์มาล้วนๆเลยนะคู่เรารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้าง คู่ของเราก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจกับตัวเรานะไพ่ขึ้นเป็น ไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสไปถึงการที่เขามีจิตใจที่นิ่งนะแล้วก็ดูเหตุผลว่าเออเรามีความทุกข์มีความยุ่งมีความอะไรก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเออความอดทนของบางคนเนี่ยมันก็มีจำกัดดังนั้นแล้วเราก็ต้องคุมสติคุมอารมณ์ตัวเราด้วยในห่วงช่วงนี้อ่ะดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรปั๊บอดีตไพ่ขึ้นว่าการกระทำของตัวเราบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำโดยตามใจตัวเองนะเราใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่ามันก็มีการกระทบกระทั่งทางความรู้สึกของคู่ของเราด้วยเช่นกันปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันมันเลยเกิดนะการกระทบกระทั่งโดยทันทีที่อย่างที่บอกว่ามันเกิดการอารมณ์ของตัวเราที่เรามี ความวุ่นวายทางจิตใจเจอเรื่องผลกระทบทางการทำงานผลกระทบทางเรื่องราวต่างๆความกดดันทางครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่มันยังประดังเข้ามาและมันมาลงที่คู่ของเราเนี่ยต้องระวังให้ดีนะอนาคตเป็นอย่างไรอนาคตก็ยังสู้กันอยู่นะคือถ้าหากเราไม่ตั้งสติแล้วก็ยังใช้อารมณ์อยู่เนี่ยมันก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่มันทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับซึ่งว่าจัดการอย่างไร ไพ่ขึ้นว่า เราต้องปรับที่ตัวเราก่อนอันดับแรกเพราะไพ่ขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่เรากระทำขึ้นเองเหมือนกรีดเลือดอะได้ไหมแค่เรากรีดกรีดมือไปพอกรีดมือไปเนี่ยมันเกิดแผลในจิตใจในร่างกายในความรู้สึกแผลมันยังเป็นรอยแผลเป็นได้ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามก็ยังเห็นอยู่ทุกวัน ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่เราทำกับใครสักคนหนึ่งเหมือนเรากรีดแผลในจิตใจของตัวเขาและไม่มีวันที่เขาจะลืมการกระทำของตัวเราได้ดังนั้นแล้วเนี่ยหยุดที่ตัวเราปรับจิตปรับใจปรับอารมณ์ที่ตัวเราจะดีกว่าดีกว่าที่ให้เขาต้องมายอมตัวเราถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตั้งสติและเพิ่มพลังใจตัวเราเนี่ยให้เยอะๆเข้าไว้อันดูซิว่า ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น พระแม่ธรณีนะแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของความที่มันทำอะไรแบบวุ่นวายเยอะมันทำให้มันหลงสติในคำพูดในอารมณ์ในความรู้สึกต้องหาจุดหยุดในเรื่องของจิตใจนะเมื่อมีความทุกข์อะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะพูดต้องบอกต้องปรับความเข้าใจเราทุกข์อะไรเราเป็นอะไรยังไงได้หาทางแก้ไขร่วมกันได้ไม่ใช่ว่าเราใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวมันก็ทำให้ เรื่องเกิดเรื่องเกิดราวที่ ทุกข์แค่เรื่องชีวิตพอแล้วอย่ามาทุกข์เรื่องของความรักเลยจะดีกว่าดังนั้นเมื่อเราสะสมในเรื่องของความทุกข์เพิ่มขึ้นมันก็มีอะไรที่มันดียิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนมีคู่คนเกิดราศีมังกรในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นพลังใจให้นะครับ